สวัสสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อนั่งรอฟังข่าวอย่างเดียวนะคะ บ้านนารี ชาแนลค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์หมู่บ้านไม่ค่อยจะสู้ดีนักเกี่ยวกับ เอ่อไทยเขมรเนาะ คือเขตนี้จะเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะคะ ชาวบ้านชาวเมืองอำเภอปราสาทต่างๆ ก็อพยพกันไปแล้วค่ะอำเภอประโคนชัยก็อพยพเป็นบางส่วนนะคะ อันนี้นารีก็ อยู่ ชนบทนะคะ ก็รอฟังข่าวอย่างเดียวว่า จะอพยพต่อไหม แต่บางคนก็ไปแล้วนะคะ ไปอยู่ที่ไกลๆหน่อยค่ะ ไปอยู่ที่ไกลๆที่ปลอดภัยนะคะ เด็กๆก็ปิดเทอมอยู่แล้ว ก็บางคนก็ไปหาญาติๆหาพี่น้องหาคุณย่าคุณยายนะคะ อ่า บางพื้นที่ ก็เงียบนะคะ เช่นตะเข็บชายแดนเนาะก็จะเงียบนะคะ อพยพกันไปหมดไปอยู่ที่ต่างๆกันนะคะ อยู่ที่ไหนนั้น ไม่ทราบนะคะ ลักษณะแบบนี้ ขอให้เหตุการณ์ต่างๆ จงดีขึ้นโดยเร็วนะคะ หวังอย่างนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ชาวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ กันทรลักษณ์บ้านกรวดนะคะ เป็นเขตพื้นที่สีแดงนะคะ ขอให้ประชาชนพี่น้องทั้งหลาย ชุมชนคนรัก ยูทูบ นะคะ ช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ หมู่บ้านต่างๆของนารี ชาแนลนะคะ คือตอนนี้เราก็อยู่อย่างระหวาดระแวงนะคะ ก็ก็อยู่อยู่ได้นะคะ เพียงแต่ได้ยินเสียงปืนมาเหมือนกันค่ะ แต่ก็ อยู่ไกลพอสมควรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฝ้าระวังตลอดห่อเสื้อผ้าพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้แล้วค่ะ ถ้ายังไงมีคำสั่งมาเราก็จะไปต่อนะคะ ไปอยู่ที่ไกลๆประมาณนี้นะคะ ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวมากเลยค่ะ ก็ทำใจกันนะคะ สวดมนต์ภาวนากันนะคะ อันนี้ก็จะสวดมนต์ตอนค่ำๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะชมนะคะ แวะเป็นกำลังใจให้นารีนะคะ อันนี้ก็อย่าตื่นตระหนกตกใจนะคะ ท่านที่อยู่ไกลอาจจะปกติ คนที่อยู่ใกล้ๆอย่าง อ่าอย่างอำเภอประโคนชัยก็ได้ยินเสียงปืนเสียงอันนี้นะคะ ได้ยินบ้านกรวดช่องตะกูก็ อ่า หนักพอสมควรนะคะ อันนั้นยิ่งใกล้เลยค่ะ ยิ่งใกล้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ทักทายเพียงเท่านี้นะคะ ทักทายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ